ผมเข้าใจถูกไหมฮะ
ครับครับถูก
อันนี้คือโมเดลฟีฟ่า
ครับ
เดิมคือ179
ครับ
184ฮะ
184ตกลง184นะฮะ ถามต่อไปอีกว่า จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเพราะคุณวรวีไม่อยากให้เลือกในกฎเก่าหรือเปล่า
ผมก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะว่า อันนี้เป็น เรื่องที่ฟีฟ่ากำหนดมา กฎเก่าเนี่ยผมเรียนตรงๆว่า เมื่อ2 ปีที่แล้วผมก็ชนะในกฎเก่ามานะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ฟีฟ่ากำหนดผมไปเปลี่ยนแปลงอะไรเขาไม่ได้นะครับ
ฮะ ฮะ
เพราะฉะนั้นนี่มันชัดเจนนะว่าฟีฟ่าเขากำหนดมาอย่างนี้แล้วก็เราเนี่ยเป็นชาติสมาชิกนะเป็นสมาชิกต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดข้อบังคับหรือมติต่างๆที่ฟีฟ่าหรือ AFC เขากำหนดมานะครับผมไม่อยากที่จะไปมีปัญหา ในระดับนานาชาติกับสหพันธ์ กีฬานานาชาตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องปฏิบัติตามนะครับแล้วเรื่องนี้เนี่ยผมเรียนคุณสรยุทธ์ต่ออีกนิดหนึ่งว่ามันมี เริ่มเรื่องมาเนี่ยตั้งแต่ปี 2552 แล้วนะครับเราได้นำเรื่องนี้เนี่ยเข้าไปในที่ประชุมใหญ่เพื่อให้ที่ประชุมใหญ่ได้รับทราบและทุกครั้งเนี่ยก็มีการแจ้ง เวลามีการหารือประชุมร่วมกับฟีฟ่าเราก็แจ้งให้ที่ประชุมใหญ่ของสมาคมฟุตบอลทุกปีได้รับทราบ
ตั้งแต่52เป็นต้นมา
ตั้งแต่52 เป็นต้นมา
คุณวิรัตเมื่อวานนี้ถ้าคุณวรวีดูอยู่นะฮะก็บอกว่าไม่ให้เวลาสมาชิกในการปรับตัว
ครับ
ไม่ได้ผ่านขั้นตอนกระบวนการอย่างที่ควรจะเป็นก็เลยยอมรับไม่ได้อ่ะก็ดูอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับครับ
แล้วทางนี้บอกว่ามีการแจ้งเป็นระยะตั้งแต่ปี52
ครับผมว่าเรื่องนี้ให้คนกลางพูดดีกว่าว่าเรา
คุณไพฑูรย์
ครับ
เท่าที่ผมดูเอกสารที่ทำข่าวมาบอกที่ประชุมใหญ่เมื่อวันที่31มีนา252นะครับก็ได้มีการพูดเรื่องนี้เรื่องเปลี่ยนวิธีการเลือกตั้งอะไรนะครับแล้วก็มีการประชุมสภากรรมการมีการแจ้งมาเบ็ดเสร็จ มีทั้งหมด จนถึง8ครั้งด้วยกันนะครับที่สภากรรมการอะไรก็รับรู้
ฮะ
ผมเรียนคุณสรยุทธ์งี้ครับคือจริงๆแล้วผมว่าตอนนี้กำลังผมว่าสู้กันโอเคด้วยข้อกฎหมายผมไม่เกี่ยว
ฮะ
โอเคผมก็สนิทกับคุณวิรัตผมก็สนิทกับคุณวินิตแล้วคุณววีก็สนิทผมตามข่าว
ตอนนี้มีแคนดิเดต 3คนคุณมีคุณวิรัตนะฮะคุณวินิตงามพลิ้ง
ครับ ครับคือ
ประธานเชียร์ไทยนะและคุณวรวีแชมป์เก่าเนี่ยอ่ะ
ผมเรียนงี้คุณสรยุทธ์ในเมื่อทุกคนเนี่ยมาสมัครเป็นนายกสมาคมฟุตบอลทุกคนเป้าหมายกับคุณสรยุทธ์พัฒนาฟุตบอลไทย บอลไทยไปบอลโลกชาตินี้
ฮะ
ผมก็เลยบอกว่าไอ้ที่ผ่านมาเราเลือกตั้งเนี่ยคุณสรยุทธ์ต้องยอมรับความจริงว่าเลือกตั้งแบบไทยๆข้อบังคับไทยถามว่าถูกหรือผิดถูกแบบในไทยๆแต่ณวันนี้เนี่ยผมถามว่าโลกมันเปลี่ยน แค่ฟีฟ่าเขาก็กำหนดบังคับ208ชาติทั่วโลกให้มีระบบเดียวกันก็คือฟีฟ่าต้องการให้มีผู้มีส่วนได้เสียกับวงการฟุตบอลแต่ละประเทศจริงๆเป็นผู้กำหนดนายกสมาคมแล้วก็ทีมบริหารเพราะฉะนั้น
คือธรรมนูญลักษณะนี้ใช้ทั่วโลก
ทั่วโลกอะประเทศไทยรู้สึกประเทศที่56เขาเพิ่งผ่านเมื่อมอริเชียสล่าสุดวันที่31พฤษภาคม 5556เนี่ยครับผ่านใช้ทั่วโลกผมก็เลยบอกว่าในเมื่อทุกคนบอกต้องการพัฒนาฟุตบอลไทยเพราะฉะนั้นวิธีเลือกผู้นำครับผู้นำที่จะไปกำหนดอนาคตวงการฟุตบอลของประเทศอันนี้ก็คือเลือกผู้นำมากำหนดอนาคตวงการฟุตบอลไทยถามว่าความเห็นผมก็เห็นด้วยกับฟีฟ่าเพราะมันเป็นของดีคุณสรยุทธก็บอกว่ามันโมเดลดีถูกไหมผมถามว่าอย่างเลือกแบบเก่านะครับถ้าเลือกแบบเก่าชัยนาท FC สงขลายูไนเต็ดเชียงรายพวกนี้ทำทีมปีหนึ่ง 80-90 ล้าน
คือบางทีมในลีกไทยลีกก็จะไม่อยู่เป็นสมาชิกไม่มีสิทธิ์
อนุชา ครับ ครับไม่มีสิทธิ์เลือกครับเพราะไม่ได้เล่นบอลถ้วยภูเก็ต FC อยุธยา FC กัตเนะพวกนี้ทำทีมทั้งปีโดนสมาคมปรับแล้วปรับอีกนะครับจ่ายเงินเดือน365วันนักเตะไม่มีสิทธิ์เลือกแล้วผมถามว่าไปให้มูลนิธินกขมิ้นมูลนิธิโรงเรียนโน้นโรงเรียนนี่นะครับ
ซึ่งเป็นสมาชิกแต่เดิม
ส่ง ครับส่งทีมครั้งเดียวแพ้ 7-0 ครั้งที่2ไม่มาเล่นมีสิทธิ์เลือกซึ่งโมเดลเก่าข้อบังคับอ่ะจริงๆแล้ว คนวงการฟุตบอลสื่อเนี่ยเขาก็ไม่เห็นด้วยมานานแต่มันไม่มีใครบังคับจริงจังแต่ณวันนี้ในเมื่อฟีฟ่าก็กฎออกลอมาบังคับจริงจังทั่วโลกผมถามว่าถ้าคุณผมไม่เกี่ยวนะครับคือว่าถ้าคุณต้องการพัฒนาฟุตบอลไทยแค่เลือกตั้งผู้นำวงการฟุตบอลที่เป็นกำหนดอนาคตวงการฟุตบอลไทย คุณก็ต้องยอมรับไม่ได้ขึ้นมาสง่างามไหม ว่าสมมติเลือกแบบเก่าให้ผู้ไม่มีส่วนได้เสียมาเลือกนะครับว่าเลือกแล้วเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ผมว่ามันไม่ใช่นะครับ
อีกฝั่งหนึ่งเขาบอกเขาเป็นสมาชิกมายาวนาน
ถูกต้องเอ้าผมถามว่าอย่างภูเก็ต FC หรือว่าอยุธยา FC พวกนี้
อันนี้ไม่มีสิทธิ์
เป็นสมาชิกไหมผมยืนยันว่าเป็นเพราะเล่นมาลีกมา5 ครั้ง5 ปีแต่ละครั้งเนี่ยก่อนเนี่ยประธานสโมสรคุณประมุขอายะฉายประธาน ภูเก็ต FC ต้องยินยอมเป็นเข้าสมัครเข้าร่วมการแข่งขันยินยอมให้สมาคมโดนปรับยินยอมไม่มีการฟ้องร้องไม่มีอะไรนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสมาชิกสมาคมไหมก็เป็นมา 5-6 ปีแล้ว แต่พวกลีกในภูมิภาคพวกเนี้ยไม่ได้ไปเล่นบอลถ้วยคือเข้ามาโดยฟุตบอลลีกเลย AIS ลีกยามาฮ่าลีกวันไทยพรีเมียร์ลีกเลย
คือโครงสร้างเดิมเนี่ยจะเป็นเรื่องของฟุตบอลถ้วยเป็นหลัก
ครับ
ถ้วยพระราชทานกขคง
ครับ
ถูกไหมซึ่งบางทีมแข่งครั้งเดียวแพ้จบเลยแต่มีสิทธิ์เขาที่กำลังบอกโมเดลเดิมเนี่ยนะ
ผม ครับ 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 ผมเรียนงี้ว่า ทำไมอนาคตวงการฟุตบอลไทยก็ให้พวกมีส่วนได้เสียจริงๆเป็นคนกำหนดเองววีอาจจะไม่ได้ก็ได้เข้าใจก็ให้ผมเชื่อว่าสโมสรเนี่ย ที่มาเลือกตั้งเนี่ยเขามีความคิดความอ่านประธานแต่ละสโมสรรองประธานเนี่ยมีความคิดความอ่านมีตัวตนที่แท้จริงมีที่ทำการสโมสรมีกิจกรรมทั้งปีผมเชื่อว่าเขาต้องพิจารณาหายใจลึกๆว่าแต่ละคนเป็นไงอะไรแล้วก่อนที่จะเลือกตั้งนะครับ
เพราะฉะนั้นทางคุณไพฑูรย์เนี่ยกำลังบอกว่าก็ในเมื่อจะพัฒนาฟุตบอลด้วยกัน
ครับ
ถ้าเห็นว่า72นี้เนี่ยเป็นสมาชิกที่มีสิทธิ์มีเสียงคือ
ครับ
active อยู่ปัจจุบัน
ครับ
เพราะเป็นทีมไทยลีกทีมดิวิชั่น1ทีมภูมิภาค
ครับ ครับ
ส่วนสมาชิกที่บอลถ้วยก็เลือกเป็นตัวแทนมา 6ทีมเนี่ย
ครับ ครับ
ก็น่าจะยอมรับกติกานี้แล้วเลือกไปเพื่อความสง่างามถูกไหมฮะ
ครับ ครับผมเรียนนี่ที่ผ่านมาแล้วผมพูดว่าทุกคนเนี่ยในวงการฟุตบอลสื่อก็รู้อะไรก็รู้ในวงการฟุตบอลรู้กันหมด เหมือนเป็นองคุลิมานกันมาตัดนิ้วกันมาตัดนิ้วกันมารู้กันหมดอ่ะแต่
รู้กันว่าผมไม่รู้
ไม่ใช่ตัดนิ้วพี่ก็รู้ว่าเป็นมอบอำนาจใบปิงใบปลอมผีอะไรรู้กันหมดพี่สื่อก็รู้
ก็คือมีตัวแทนสโมสรสมาชิกซึ่งเป็นสมาชิกที่ไม่ได้
ใช่
active
ผมเล่าอะ
แต่มีสิทธิ์เลือกตั้ง
บางสโมสรเนี่ยมาเนี่ยประธานไม่รู้ส่งทีมได้ไงเอาทีมไปส่งได้ไงอะไรเนี่ยไม่รู้แต่ถึงเวลาเลือกตั้งเดี๋ยวจะไปเลือกไอ้นี้ก็มีผมเรียนงี้ว่าในเมื่อวันนี้เนี่ยจะต้องการพัฒนาฟุตบอลไทยจะให้เหมือนญี่ปุ่นเหมือนเกาหลีไปบอลโลกเพราะนั้นวิธีเลือกผู้นำก็ต้องเป็นสากล
ทางนี้ผม
ก็ต้องยอมรับไปได้
คืออันนี้พูดถึงเรื่องโมเดลให้เปรียบเทียบดู
ครับ
ว่า184แบบเดิม
ครับ
ที่คุณบอกว่ามีองคุลิมาลเนี่ยนะตัดนิ้วกันมาแทนเนี่ยนะ
ครับ ครับ
กับ72ตามโมเดลที่คุณไพฑูรย์บอกว่าฟีฟ่าอุตส่าห์ออกแบบให้
ครับ
ทีนี้ผมถามต่อไปกลับมาที่คุณวรวีฝั่งโน้นเขาบอกว่าฟีฟ่าจะมารู้ได้ยังไงว่าประเทศไทยมีสโมสรอิตาลี200กว่าบรูไนจะไปกำหนด72เหรอจริงๆเนี่ยคุณวรวีแอบเสนอไปหรือเปล่าไอ้72เนี่ยเพื่อให้ตัวเองได้เปรียบ
ฟีฟ่าได้มานะฮะผู้แทนของฟีฟ่าเนี่ยมานะครับในท้ายที่สุดนะก่อนหน้านั้นเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวนี้เนี่ยมันปิดบังอะไรกันไม่ได้แล้วฮะคุณสรยุทธ์เพราะว่าฟีฟ่าเนี่ยเขารู้หมดนะฮะว่าการดำเนินการกิจการของเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเรามีลีกยังไงมีกี่ทีมอะไรต่างๆเนี่ยแล้วพวกนี้เนี่ยเราจะต้องส่งรายงานให้เขาทราบนะฮะว่าเป็นยังไงอะไรต่างๆนะครับเพราะนั้นเนี่ยฟีฟ่าเขารู้หมดนะฮะ
ครับ
ตอนนี้เรื่องนี้เนี่ยพอเขารู้เขาก็มาศึกษา แล้วก็เสนอว่าเอาละ โครงสร้างที่ดีที่สุดของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยคือโครงสร้างอย่างนี้นะครับแล้วเขาก็มายืนยัน วันที่เขามาเมื่อวันที่ 14 มิถุนายนเนี่ยเป็นวันสุดท้ายที่เขามาเปิดฟอรัมเปิดเวทีให้มีการซักถาม
ที่เป็นผู้แทนฟีฟ่า2 คน
ครับ
มาชี้แจงใช่ไหม
มาชี้แจงแล้วให้ถามได้ทุกกรณี ฟีฟ่าเขาก็ตอบอย่างชัดเจนว่า เขาได้มาศึกษาอย่างถี่ถ้วนรอบคอบแล้วแล้วอันนี้โครงสร้างอันนี้เป็นโครงสร้างที่เขาเสนอไม่ใช่ผมเสนอ
ตกลงเขามาศึกษาเองแล้วเขาเสนอ
ครับแน่นอนครับ
ไม่ใช่คุณวรวีเสนอไปหรือสมาคมของเรากรรมการปัจจุบันเสนอไปว่าเอาแบบนี้แหละไม่ใช่หรอ
คือถ้าผมเสนอเนี่ยผมคิดว่าถ้าในใจผมนะผมต้องการให้ลีกภูมิภาคเนี่ย ทุกจังหวัดโดยซ้ำไปเพราะตอนนี้เนี่ยเขาลงทุนกันอย่างมากมายมหาศาลนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าลีกภูมิภาคเนี่ยเขาศึกษาวิเคราะห์ดูแล้วก็ยังไม่เข้าไปในรูป อาชีพเต็มรูปแบบซะทีเดียวขอให้มีผู้แทนมาก่อนให้มีการคัดเลือกมีการเลือกตั้งกันในแต่ละโซนให้เข้ามาก่อนนะครับ
ผมถามต่อไปอีกถ้าคุณวรวียืนยันว่าคุณวรวีกับกรรมการปัจจุบันไม่เสนอไป
ครับ
ฟีฟ่าเขารู้เขาเข้ามาศึกษา
ครับ
แล้วเขาเสนอออกมาเป็นอย่างนี้
ครับ
นะฮะคือให้ครบโควต้าเลยของไทยลีกกับดิวิชั่น1แต่ภูมิภาคให้เป็นตัวแทน
ครับ
และบอลถ้วยที่มีบทบาทน้อยก็ขอให้เป็นลักษณะเป็นตัวแทน6ทีมเขาเสนอเองถูกไหมฮะ
ถูกต้องฮะผมเติมอีกนิดหนึ่งคือฟุตบอลถ้วยเนี่ยเราไม่ได้ตัดสิทธิ์เขานะเขายังมีสิทธิ์ที่จะคือหนึ่งแน่นอนคือเขามีสิทธิ์ที่จะเป็นตัวแทนในการเข้ามา เลือกตั้ง
ครับ
นะครับโดยที่ทีมชนะเลิศทีมรองชนะเลิศทั้งหมดแล้ว6ทีมเนี่ยจะเข้ามาเป็นผู้แทน
คือจากเดิมภูมิถ้วยกอถ้วยขอถ้วยคอถ้วยงอเนี่ยเป็นร้อยเลยนะฮะเหลือ6
เป็นร้อยเป็นร้อยครับครับ
เหลือเฉพาะแชมป์กับรองแชมป์
ครับแต่ว่ากิจกรรมที่สมาคมมีเนี่ยเขาก็สามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมได้โดยปกตินะครับแล้วก็สามารถที่จะเข้ามาฝึกอบรมอะไรต่างได้โดยปกตินะครับการแข่งขันอะไรต่าง
อาจารย์นี่กำลังหมายถึงการมีสิทธิ์เลือกตั้งนายกสมาคมและกรรมการผู้
นอกจากการเลือกตั้งซึ่ง ฟีฟ่ามองว่าองค์กรเนี่ยจะต้องเป็นสากลโปร่งใสนะครับเป็นประชาธิปไตยไม่สามารถถูกครอบงำได้ในตรงนี้นะครับ
ผมก็ถามต่อไปคุณวิรัตตั้งคำถามว่า ก็อย่างถ้วยคอถ้วยขอถ้วยงอเนี่ยยังให้เป็นแชมป์กับรองแชมป์
ครับ
ทำไมโมเดลของฟีฟ่า30 ทีมลีกภูมิภาคถึงเป็นลักษณะให้เขาไปเลือกกันมาทำไมไม่กำหนดไปแล้วว่าอันดับ1 2 3 4 5สมมติว่าโซนละ5ทีมก็เอาอันดับ1ถึง5เป็นตัวแทนมาเลือกอันนี้ก็เลยบอกว่าคุณระวีไปเสนอหรือเปล่าเพื่อจะจัดตั้งเซตขึ้นมาในแต่ละภูมิภาคมาเลือกคุณวรวี
ผม
อันนี้ข้อกล่าวหานะฮะ
คิดว่าสมมุติว่าแต่ละโซนมี16ทีม14ทีม15ทีมเนี่ยผมว่าทุกทีมเนี่ย เขาสามารถเป็นผู้แทนได้หมด นะฮะเพราะนั้นเนี่ยทุกทีมที่มีการลงทุนหลายๆสิบล้านเนี่ย ก็ให้เขาไปคัดเลือกกันเองไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมกว่าหรืออย่างไรนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยฟีฟ่าเขาดูแล้วว่าเอ้าถ้าอย่างนี้เนี่ยเขาก็จะมีอีกหน่อยนะฮะเขาจะให้มีกฎระเบียบในแต่ละโซนด้วยซ้ำไปว่าวิธีการดำเนินการอย่างไรในการเลือกตั้งอะไรต่างๆด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เขามองแล้วว่าแต่ละทีมเนี่ยอย่างที่ผมเรียนนะถ้าเป็นผมเนี่ยผมอยากให้ทุกทีมด้วยซ้ำไปเพราะว่าเขาไม่ได้มี อะไรที่เหลื่อมล้ำหรือความยิ่งใหญ่แตกต่างกันไปเลย
แต่ยืนยันว่าฟีฟ่ากำหนดมา
ถูกต้องฮะ
ว่าให้คุณไปเลือกกันเอง
ผม ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าฟีฟ่าเนี่ยมาในวันที่14แล้วถูกถามในเรื่องตรงนี้ฟีฟ่าก็ตอบชัดเจนว่าเขาดูแล้วแล้วก็เสนอ ศึกษาแล้วแล้วก็เสนอ โครงสร้างอันนี้ว่าเหมาะสมที่สุดนะครับ
เวลาหมดแต่ผมยังไม่จบนะฮะเดี๋ยวผมนั่งคุยต่อ นะฮะต้องถามกันตรงไปตรงมาฝั่งโน้นเขาบอกคุณรวีเนี่ยเอาเรื่องฟีฟ่ามาอ้างเป็นตัวประกันเพื่อให้ได้เป็นนายกต่อไปแล้วก็สูกวิจารณ์วิจารณ์มากมายในโลกออนไลน์ต่อว่าขับไล่จนกระทั่งคุณรวีบอกว่าเดี๋ยวจะฟ้องหมิ่นประมาท
ครับ
เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อนะฮะวันนี้ขอบคุณตรงนี้ก่อนนะฮะ
ครับ
สวัสดีครับ